ครับพี่น้องครับนี่ก็คืออินทผาลัมเด้อพี่น้องเด้อปลูกอยู่บ้านโนนสาดของเฮาเนาะครับนี่ นี่พี่น้องกำลังออกแซงครับพี่น้อง นี่ครับ เป็นแซงเด้อพี่น้องเด้อนี่แต่ว่าคิดว่าบ่แม่นแซงดอกดอกพี่น้องอาจจะเป็น แซงเป็นก้านของ ใบของก้านของอินทผาลัมเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับผมมื้อนี้ก็ได้พาพี่น้องมาเบิ่งต้นอินทผาลัมหน่อยเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นปลูก ไว้เนาะพี่น้องอยู่บ้านโนนสาดเฮาเนี่ยครับแต่ว่าเจ้าของสวนบ่อยู่เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็ถือโอกาสได้มาเลาะเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับเพิ่นปลูกไว้อยู่พื้นที่ประมาณงานหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ ระยะนี้น่าสิได้ประมาณสามปีเด้อพี่น้องเด้อนี่ต้นต้นไส้ขนาดนี้ครับนี่ มื้อนี้ก็ได้โอกาสพาพี่น้องมาเบิ่งเนาะครับนี่ เพิ่นปลูกไว้คือระยะห่างนี่ประมาณห้าเมตรเด้อพี่น้องเด้อต่อต้นเนาะครับ บ่ว่าความกว้างความแคบความยาวเด้อพี่น้องเด้อคือห้าเมตรเนาะครับ นี่ครับอายุน่าจะได้สามปีเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นปลูกเป็นพื้นที่ไร่นาเด้อพี่น้องเพราะว่าแถวภาคอีสานบ้านเฮาก็ปลูกได้เด้อครับอินทผลัมนี่ คล้ายๆโซนแถวอะไรล่ะซาซาอุบ่อิสราเอลบ่พี่น้องบรรยากาศร้อนๆเนาะพี่น้องเนาะก็คือปลูกอินทผลัมได้ครับนี่ นี่พี่น้องต้นนี้ใหญ่แล้วครับ ต้นนี้สมบูรณ์เด้อพี่น้องเด้อนี่สวยงามขนาดครับ นี่ครับ เพิ่นปลูกใส่กระถางปูนเด้อพี่น้องเด้อนี่ นี่เนาะพี่น้องเนาะ ต้นนี้ก็อายุน่าจะไล่เลี่ยกันเด้อพี่น้องเด้อคือสามปีเนาะผมคิดว่าเด้อพี่น้องแต่ว่าเจ้าของสวนเพิ่นบ่อยู่เนาะพี่น้องเนาะผมก็ได้พาพี่น้องมาเบิ่งนี่เนาะ เขาสิแตกออกเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ อีกจักน้อยน่าสิได้เห็นลูกเห็นผลเด้อพี่น้องเดี๋ยวผมสิมาอัปเดต ให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆเนาะครับนี่เป็นอินทผลัมครับ นี่แหละพี่น้อง นี่ครับก็คือ เพิ่นปลูกนี่เนาะพี่น้องเนาะประมาณหนึ่งงานเด้อพี่น้องนี่ นี่ครับ ก็ถือว่างามเด้อพี่น้อง ถือว่าต้นสมบูรณ์ครับระยะห่างกับประมาณห้าเมตรเนาะครับ นี่ครับทางนี้ก็ห้าเมตรเนาะพี่น้องเนาะนี่ ห่างกันเนาะ นี่ครับจังน้อยเพิ่นก็สิมาเลาะออกเด้อพี่น้องนี่เลาะเลาะออกเนาะพี่น้องเนาะ เลาะเงาออกเนาะครับนี่ อยู่แถวบ้านผมก็เห็นปลูกนี่แหละครับ ปลูกเป็นเจ้าแรกเด้อพี่น้องเด้ออินทผลัมเนาะครับแต่ว่าผมก็บ่รู้ว่าเป็นสายพันธุ์ใดพี่น้องเพราะว่าเจ้าของสวนเพิ่นบ่อยู่เนาะพี่น้องเนาะ พอดีผมได้ขี่รถออกมาก็เลยโอ้ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งอินทผลัมหน่อยเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับ งามอยู่เด้พี่น้อง นี่เนาะครับเพิ่นปลูก ฝั่งนั้นจากต้นน้อยจักน้อยเนาะพี่น้องสงสัยเพิ่นเอาลงใหม่ครับ ก็ถือว่า สำเร็จอยู่เด้พี่น้องเพิ่นปลูกก็คือบ่ตายเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ เงาเงาเขาของเขานี่เริ่มจะใหญ่แล้วพี่น้องห้อยเขาเจ้าลิการลิงาออกแล้วนะครับ คือเพิ่นลิออกแล้วพี่น้อง เนี่ยน้ำของเขาเนี่ยพี่น้องเอ้ยเนี่ยตอนผมไปเห็นอยู่อิสราเอลเนาะพี่น้องเนาะนี่แบบ ปักเก็บขนาดได้พี่น้องนี่ เฮาสิไปลิออกเนาะพี่น้องเนาะ ลิออก นี่ห้องห้องเขาเจ้าก็สิอีกประมาณจักสองปีหน้าสิเป็นผลผลิตเด้อพี่น้องเด้อนี่ผมคาดว่าเนาะครับ สองปีหน้าสิได้การคือกันพี่น้อง ต้นนั้นก็ยังต้นตัวผู้เนาะพี่น้อง ผมคาดว่าอาจจะเป็นต้นตัวผู้เด้อตัวนี้ เพราะว่าต้นของเขาเลี้ยวขึ้นเนาะ เป็นใบบอกกลางเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ให้เพิ่นบ่อยตัดออกกับบ่รู้คือกันเนาะพี่น้องเนาะ เวลาขยายพันธุ์ก็คือ ต้นใดที่เป็นตัวแม่ก็สิแตกออกนี่เนาะพี่น้องเพิ่นก็สิซับออกครับเดี๋ยวเราก็เอาไปขยายพันธุ์ครับอินทผลัม ตามที่เคยเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ อยู่อิสราเอลนะครับมื้อนี้ก็ได้พาพี่น้องมาเลาะนี่แหละพี่น้อง เพิ่นใส่กระถางปูนเนาะ นี่ครับ ที่จริงแล้ว อินทผลัมนี่บ่จำเป็นต้องใส่กระถางปูนก็ได้เด้อพี่น้องถ้าผู้ใดที่ทดสอบครับเฮาปลูกใส่พื้นดินบ้านเฮาเลยครับ เฮาก็ แบบบ่มีหยังมากมายพี่น้องเป็นพืชที่ทนแล้งเด้ออินทผลัมนี่ครับตามที่ผมไปเฮ็ดอยู่อิสราเอลเนาะพี่น้องเนาะ พื้นที่ก็ประมาณหนึ่งงานเนาะพี่น้องเนาะ หนึ่งงานครับ นี่นะพี่น้อง ระยะห่างของร่องก็คือหาเมตรเด้อพี่น้องตามที่ผมบอกไปครับเพิ่นปลูกก็เลย กับบรรยากาศตอนแรงๆเนาะพี่น้องเบิ่งพระอาทิตย์พี่น้องบรรยากาศแอมแซมครับ โอ้งามอยู่เด้อพี่น้องนี่ก็ถือว่าแจ๋วอยู่พี่น้องนี่ ผมก็สิได้มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆเนาะพี่น้องพอดีเจ้าของสวนเพิ่นบ่อยู่เด้อพี่น้องเด้อ ครับ อินทผลัมครับ ก็ปลูกอยู่บ้านโนนสาดของเฮานี่ล่ะพี่น้อง เป็นสวนของทพหำที่ผู้ครับพี่น้องครับ พอดีเพิ่นบ่อยู่เนาะพี่น้องเนาะผมขี่รถมากก็เลยได้ มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับนี่ งามอยู่พี่น้อง ถือว่าแจ๋วแล้วครับแจ๋วแล้วครับ อินทผลัมเนาะพี่น้องเนาะโอ้ต้นงามๆเลยครับ พุ่นพี่น้องใบของเขากำลังแตกออกเนาะพี่น้อง นี่ก็คือเป็นหมู่น้อยเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นอาจสิมาปลูกรุ่นก็ได้ครับนี่ เพราะว่าต้นใหญ่บ่ทันกันเนาะครับ อันนี้น่าจะได้สองปีเด้อพี่น้องเด้อต้นนี้ครับ ระยะของต้นเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าใหญ่บ่ทอกันนี่ครับนี่ ผมสิพาพี่น้องอ้อมเบิ่งเรื่อยๆเนาะครับ นี่ครับเป็นเป็นดินแห้งๆเลยพี่น้องเด้อนี่ครับทนแหล่งเลยพี่น้องอินทผลัมนี่คือดินแห้งๆเลยครับนี่ นี่ครับ แห้งๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ เป็นพืชที่ทนแหล่งครับแต่ว่าน้ำของเขานี่โหพี่น้องเอ้ย ปักนี่ปวดถ้าก็ปรากฏปลาดุกเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็คือเพิ่นเอางัวเอาหยังมาลามเด้อพี่น้องอินทผลัมนี่ ก็ดีอย่างหนึ่งครับพี่น้องเฮาเอางัวเอาหยังเขามาลามในสวนได้เนาะเพราะว่าหยังงัวบ่กินพี่น้องมันน้ำหลายเนาะ นี่ครับพี่น้องไปพี่น้องผมจะพาพี่น้องไปเลาะทางหน้าครับ นี่ครับก็คือเพิ่นสิเฮ็ดเลี้ยงกันไปเด้อพี่น้องสังเกตเบิ่งครับ เป็นแถวเลี้ยงไปเนาะครับ งามพี่น้องงามครับ จักหน่อยต้นใหญ่ขึ้นมานี่มีออกลูกเนาะพี่น้องเนาะ ขายบัดนี้พี่น้องเอ้ยโลละสองร้อยกว่าเนาะพี่น้องจังอยู่ครับพี่น้องครับนี่ นี่ก็คือเพิ่นสงสัยเพิ่นมาปลูกรุ่นเนี่ยพี่น้องอันนี้อายุน่าจะได้ปีหนึ่งเนาะครับนี่ นี่นะพี่น้องผมสิแพนกล้องให้พี่น้องเบิ่งได้พี่น้องนี่ ผมคิดว่าพื้นที่นี่ประมาณหนึ่งงานเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับหนึ่งเป็นหนึ่งงานผมคิดว่าครับ นี่ก็เป็นท้องนาเนาะพี่น้องนี่เพิ่นว่านเขากำลังเขียวงามเลยครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งอินทผลัมเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้บ่มีกระถางเด้อพี่น้องเด้อนี่เพิ่นปลูกใส่ครับนี่ นี่เห็นบ่พี่น้องต้นเขาสินั่งดีเนาะพี่น้องเป็นนั่งจอดกอดดีดีครับนี่ สังเกตเบิ่งครับ โอ้ดีดีพี่น้อง ถือว่า ปลูกไว้จังซี่ก็ดีเด้อพี่น้องมีแนวคิดต่อเนาะพี่น้องเนาะนี่โอ้ย อีกจักสี่ห้าปีก็สิได้ขายผลผลิตเนาะพี่น้องเนาะนี่ ผมเห็นอยู่บ้านโนนสาดนี่มีเจ้านี่ล่ะปลูกพี่น้องผมก็ เห็นโดนเติบแล้วพี่น้องก็บ่ได้มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับ ตอนออกลูกออกผลเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกครั้งเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะครับ แก้วเด้อพี่น้องเนี่ย คือหาเม็ดเนาะพี่น้องเนาะโอ้ ต้นงามอยู่ครับนี่ ต้นนี้ใหญ่อีหลีเด้อพี่น้องเด้อนี่ เบิ่งครับนี่ ต้นของเขานี่ใหญ่มากเลยครับ นี่ก็คือห้อยเพิ่นเอาเฟี้ยงเอาหยังมาปกเนาะพี่น้องข้างๆ ก็คือบ่ให้หญ้าเกิดเนาะพี่น้องเนาะนี่ อ้อมปกไว้เนาะครับนี่ เจ้าของสวนก็บ่อยู่พี่น้องมื้อนี้บ่ได้สัมภาษณ์ครับว่าเพิ่นปลูกได้จักเดือนจักปีแล้วเนาะครับแต่ตามที่ผมเห็นนี่อายุต้นนี้น่าจะสามปีเนาะพี่น้องเนาะ ผมคิดว่าเด้พี่น้องสามปีเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าต้นของเขาขนาดนี้ก็ต้องอยู่แล้วล่ะพี่น้องสามปีครับแต่ว่าฝั่งนั้นอาจจะเป็นปีหนึ่งครับ ต้นทางพุ่นเนาะพี่น้องเนาะอาจจะเป็นหนึ่งปีครับ ถือว่าต้นใหญ่เร็วอยู่ครับนี่ อันนี้สงสัยเพิ่นสิทดลองปลูกแบบว่า เอามาลองเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องบัดนี้เพิ่นเห็นว่าบ่ตายเนาะพี่น้องบัดนี้เพิ่นก็เลย เอามาลงเพิ่มครับก็เลยต้นใหญ่บ่ทอกันเนาะครับ นี่นะพี่น้องเป็นแถวสายลายดีดีเด้อพี่น้อง งามงามพี่น้อง นี่นี่นี่พี่น้องเขาเริ่มสิแตกแซงแล้วบ่พี่น้องเอ้ยบัดนี้ นี่ครับนี่ นี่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 พี่น้องเป็นแซงขึ้นมาแล้วครับนี่ นี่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 พี่น้องครับนี่โอ้ หนาบ่แม่นแซงน่าจะบ่แม่นแซงดอกดอกพี่น้องอาจจะเป็นแซงของก้านเนาะพี่น้องเนาะขึ้นมาเนาะครับ ครับมื้อนี้กะพาพี่น้องมาเบิ่งอินทผาลัมเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้กะขอลาพี่น้องก่อนครับพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ